หนึ่งร้อยปีปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยชาติหรืออะไรนี่แหละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหรียญจะงดงามขนาดไหนนี่นะครับเหรียญโชคดีสามนี่กล่องเป็นซีลแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวผมจะแกะซีลให้ชมไปพร้อมกันครับเพิ่งได้รับเมื่อกี้เลยก็บูชามาสองรุ่นนะครับก็มาลุ้นเนื้อให้ทุกทุกท่านดูนะครับมาชมกันรุ่นที่หนึ่งครับ ลุ้นจริงๆครับ เพราะว่าเหรียญจะออกมาโอ้โหสวยมากครับเป็นงานทองทิพย์พ่นทรายนะครับ ผมคิดว่านะนี่ สวยจัดครับบอกได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูครับ งานเขา สวยจริงๆครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์วาระหนึ่งร้อยปีนะครับนี่ครับ เป็นงานโอ้โหเลขโค้ดหกเจ็ดนะครับโชคดีหนึ่งร้อยปีปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยชาตินะครับ เป็นงานพ่นทรายนะ สวยครับสวย เหรียญนี้สวยจริงนี่นี่สวย มาเดี๋ยวมาชมลุ้นต่อไปกันครับ จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะ ลุ้นต่อไปออกมาเป็นเนื้อ โอ้โห อันนี้เป็นทองทิพย์ซาตินครับ เป็นเนื้ออันนี้อันนี้ซีลแตกเหรียญใหญ่ครับ เหรียญใหญ่ซีลจะชอบแตกแบบนี้แหละ นี่ครับ โอ้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินลงยาสีฟ้าขอบน้ำเงินนะครับลงยาจีวรด้วย นะครับมาดูเลขโค้ดพร้อมๆกันเป็นเลขโค้ดหกสามนะครับรวมกันได้เก้าโอเคอยู่ครับ งานซาตินก็สวยงดงามมากๆนะครับดูครับ สวยจริงๆสวยจริงจังเลยครับดูครับเห็นไหมชัดไหมบางทีมันเบลอนะครับกล้องไม่โฟกัสนะครับนี่ครับแล้วก็จะได้งานเป็นงานพ่นทรายแบบนี้ โหงานพ่นทรายสวยจริงครับนะครับ โอเคครับสำหรับรุ่นโชคดีสามก็มีเพียงสองรุ่นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ